นี้เราลงมาจากรถไฟฟ้าสายสีเหลืองแล้วนะคะ ก็จะมีป้ายเขียนบอกว่าเออมันจะลิงก์ไปทางสายสีเขียวนะคะ นี่ค่ะ เราเดินไปเลย ดีมากนะคะ ดีมาก เพื่อนๆรีบมาเที่ยวกัน เนี่ยค่ะ สกายวอล์ก เรากำลังจะเดินออกไปจากสีเหลือง เพื่อนๆเห็นลิบๆนู่นไหมคะ ทางซ้ายมือ ก็คือสามารถไปลงทางปู่เจ้าได้ ทางขวามือสามารถไปเชื่อมต่อกับสายสีเขียวได้เลย หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะเดินอ้อมนะคะ จะไปทางซ้ายมือก็ได้ แล้วก็ไปลงปู่เจ้าก็ได้ แล้วก็วกกลับมาที่สายสีเขียวก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเชื่อมต่อกัน มันเป็นวงกลมนะคะ เนี่ยค่ะ Amazing มากเลยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย นี่เราอยู่บนสกายวอล์กของสีเหลือง เนี่ย ตรงนี้ยังเป็นสีเหลืองอยู่นะคะเรากลับมาจากสวนหลวงรเก้าค่ะ เพื่อนๆอันนี้คือจุดกึ่งกลาง นี่เราย้อนกลับไปดูนะคะ ที่เราเดินมาเมื่อกี้เป็นสายสีเหลืองนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปนั่นนะคะแล้วก็จะไปลิงก์เห็นไหมคะว่าจะลิงก์แล้วก็เชื่อมกับสายสีเขียวได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ ซ้ายก็ออกปู่เจ้าได้เลย เราเดินไปทางขวาค่ะ เพราะว่าเราไม่ลงปู่เจ้า เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถสายสีเขียวกับเคหะบ้านเราค่ะ ตอนนี้เคหะแบริ่งก็ยังฟรีอยู่ด้วยจากเพื่อนๆ หาโอกาสมาเที่ยวกันเลย สีเหลืองนี่ฟรีอีกทั้งเดือนเลยนะคะต้องบอกเลยค่ะวันนี้เป็นการมาขึ้นรถไฟฟ้าที่สนุกมาก ปกติมุมนี้เราจะมายืนส่อง เราจะมายืนส่องเข้าไปด้วยความอยากเข้า วันนี้เราเข้าไปแล้วแล้วเราออกมาแล้วแบบเป็นอะไรที่ Amazing มากเพื่อนๆนะคะ จากทางด้านนี้สายสีเหลืองนะคะ เราเดินออกมาทางนู้นเป็นปู่เจ้านะคะ แต่เราเดินออกมาจากทางนี้แล้วเราก็เดินตรงมาตรงนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้ารถไฟฟ้าสายสีเขียวกัน ตอนนี้เข้าแล้วล่ะ นี่ไงฮะ เรากำลังจะไปเอาตั๋วกับเคหะบ้านเฮาเดอร์ เห็นไหมคะ สำโรงค่ะ แล้วก็มีป้าย สมมติว่าถ้าใครเพิ่งมานะคะ ใครเพิ่งมาถึงสายสีเขียวเขาก็จะมีป้ายว่าไปทางที่เราออกมาเมื่อกี้ เนี่ยเขาจะมีป้ายชี้ไปว่านี่ เราก็จะไปทาง สายสีเหลืองได้เลย ทีนี้เรากลับไปทางสายสีเขียวของเรานะคะ มันเป็นทางเชื่อมที่สะดวกมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางไปรถไฟฟ้าความเร็วสายสีเหลือง
แล้วก็สั้นมากๆค่ะ
จะเปิดให้บริการถึงแค่เวลา
นะคะ
ยี่สิบนาฬิกาเท่านั้นนะครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ลองฟังดูนะคะ
จะเปิดบริการให้ถึงแค่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเท่านั้นนะครับขอบคุณครับ
สีเหลืองแค่สองทุ่มนะคะ เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปรับตั๋วนะ จากห้องตั๋วนะคะ เราได้ตั๋วมาแล้ว อ้าว เราเข้าทางผิด <laughs> เรางง เรางง เราขึ้นหลายขบวน นี่นะคะ ตั๋วค่ะ นี่ไงค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตั๋วไปแตะ บรรยากาศนะคะ สายสีเขียวค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป เมื่อกี้เราแตะบัตรเข้ามานั่นแล้วฮะ เราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อไปที่ชานชาลานะคะ เราขึ้นมาถึงชานชาลารถไฟมาถึงพอดีค่ะ เคหะค่ะ เคหะ มีคนเข้าคนเราอ้าวนี่ คนขับ คนขับเขาเปลี่ยนกันขับรถพอดี เราเข้าขบวนรถกันค่ะ ยุกยิกหน่อยนะคะ เข้าแล้ว เป็นการเดินทางที่ยาวไกลมากเลยนะคะ สนุกดีค่ะ มาสีเขียวไปต่อสีเหลือง แล้วก็จากสีเหลืองกลับมาที่สีเขียวนะคะ เราขึ้นมาจากสำโรงแล้ว ตอนนี้กำลังจะถึงปู่เจ้าแล้ว เดี๋ยวรอประตูเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเราจะเซกู๊ดบายสำหรับวันนี้กันนะคะ ภาพอาจจะสวยมั่งไม่สวยมั่งขออภัยนะคะ เราจะอัปเดตมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆค่ะ ขึ้นมาจากสำโรงเมื่อกี้นะคะ ถึงปู่เจ้าแล้ว และจากปู่เจ้าก็สถานีต่อไปช้างเอราวัณ ปู่เจ้า มีคนขึ้นไหม ไม่มี ข้างนอกก็จะมืดๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ